ไอลี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
เออเอ้ยเอ้ยไอเอออกไป
เออ <laughs> ไม่ออกเว้ย
หืมไอเอฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าเลิกมาเข้าห้องน้ำบ้านฉันได้แล้วห้องน้ำบ้านนายไม่มีเหรอฮะ
ฉันไม่ได้จะมาเข้าเว้ยก็ฉันเห็นเธอเข้าอยู่ก็เลยมาแกล้งเล่นเฉย
แกแกล้งฉันที่เป็นผู้หญิงด้วยการที่เข้ามาในห้องน้ำที่มีฉันอยู่เนี่ยนะ
ๆไม่เห็นเป็นไรเลยฉันไม่ได้อยากเห็นอะไรของเธอหรอกนะ
แกรู้ไหมเมื่อกี้อ่ะฉันเพิ่งใส่เสื้อเสร็จพอดีเกิดถ้าแกเข้ามาก่อนนะนะแกคงเห็นฉันหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย
นี่เอเลิกทำตัวเป็นเด็กๆได้แล้ว
อะไรฉันทำอะไรก็แค่จะเข้ามาแกล้งเธอเล่นและอีกอย่างจะมาทวงสัญญาด้วยที่บอกว่าวันเนี้ยวันเปิดเทอมวันแรกเธอจะให้ฉันยืมมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนอ่ะ
โอ้ยรู้แล้วนะนะเรื่องนั้นน่ะกุญแจรถเอาคารถไว้ให้แล้วขับไปได้เลย
อืมขอบคุณมากนะ
เออเออรีบออกไปได้แล้วไป
เออแล้วว่าแต่เธอไม่ไปโรงเรียนพร้อมฉันเลยเหรอ
เฮ้อไม่เอาอ่ะซ้อนรถนายไปอ่ะเดี๋ยวคนอื่นก็หาว่าเป็นแฟนนายอะดิ
อืมคิดอะไรแบบนั้นแล้วเนี่ยนี่เธอคิดไม่ซื่อกับฉันเหรอฮะ
หืมฉันเนี่ยนะจะคิดไม่ซื่อกับแกไปจะรีบไปก็ไปไปเดี๋ยวฉันก็เกิดเปลี่ยนใจไม่ให้ยืมขึ้นมาหรอก
อ้าวเอ้าไม่ได้นะเว้ยวันนี้ยังไงก็ต้องยืมรถแกเผื่อว่าถ้าเกิดฉันบอกเธอคนนั้นแล้วเธอคนนั้นเขายอมเป็นแฟนกับฉันฉันจะยืมรถเธอพาเขาไปเที่ยวหน่อยอ่ะ
เฮ้ยนี่แกจะยืมรถฉันไปทำอะไรกันแน่วะเนี่ย
คือวันนี้ฉันตัดสินใจจะบอกชอบคนที่ฉันแอบชอบอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็เลยคิดไว้ว่าเผื่อว่าเขาชอบฉันเหมือนกันก็เลยจะยืมรถแกพาเขาซ้อนไปเดทอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ฉันอ่ะแอบชอบเขามาสองสามเดือนแล้วนะก่อนปิดเทอมอ่ะกะว่าเปิดเทอมปุ๊บอ่ะจะไปบอกรักทันทีเลย
เออเออ
งั้นเดี๋ยวฉันเอารถแกไปเลยนุ้ย
เออเอาไปเลยเดี๋ยวเจอกันโรงเรียนนะ
อืม
โอ้ย
สวัสดีค่ะคุณป้าทำอะไรอยู่เหรอคะ
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรหรอกจ้าหนูรี่ป้าแค่ไล่ถอนหญ้าแถวเนี้ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
แล้วว่าแต่วันนี้คุณป้าไม่ไปทำงานเหรอคะ
วันนี้วันหยุดป้าจ้ะลูก
อ๋อค่ะ
นี่ว่าแต่เปิดเทอมวันแรกเป็นไงบ้างสดชื่นไหมเนี่ย
อืมก็ดีนะคะ
เออเดี๋ยวนะก็ไหนเอบอกป้าว่ามันจะไปโรงเรียนพร้อมกับหนูลี่นี่
อ๋อคือเอเขายืมรถหนูไปโรงเรียนก่อนแล้วอะค่ะ
เอ้าไอ้ลูกคนนี้ไปยืมรถของคนอื่นไปโรงเรียนแล้วก็ไม่พาเจ้าของรถเข้าไปด้วยเนี่ยนะหืมกลับมาต้องจัดการแล้วแบบเนี้ย
เออเออคุณป้าคะไม่ใช่หรอกค่ะคือหนูยังแต่งตัวไม่เสร็จด้วยอะหนูก็เลยให้เอเอารถไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูค่อยตามไปทีหลังอะค่ะ
เอ้าแล้วแบบนี้หนูลี่จะไปโรงเรียนยังไงอะ
หนูโทรเรียกแท็กซี่แล้วค่ะกำลังรอเขามารับอยู่ค่ะ
โอ้งั้นค่าโดยสารเท่าไหร่อะจ๊ะเดี๋ยวป้าออกให้นะ
โอ๊ยป้าไม่เป็นไรหรอกค่ะเล็กน้อยช่วยๆกันได้
เออ ขอบคุณนะจ๊ะหนูลี่
ป้าหนูบอกแล้วไงไม่ต้องเกรงใจอะไรหนูแล้วลูกป้าก็เป็นเพื่อนสนิทหนูนะป้าเองอ่ะก็เหมือนแม่หนูอีกคนนะมีอะไรที่หนูช่วยได้หนูก็จะช่วยแถมอีกอย่างบ้านเราก็อยู่ติดกันนะ เพราะฉะนั้นอ่ะป้ามีอะไรอ่ะบอกหนูได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ
จ้าไอเอเนี่ยมันโชคดีจังเลยนะที่ได้เป็นเพื่อนสนิทกับหนูลี่เป็นวาสนาของมันแล้วแหละ
โอ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
นี่หนูลี่ป้าก็เป็นคนมาจากบ้านนอกสอนอะไรมันก็ไม่ได้แถมป้ายังต้องมาทำงานผ่อนบ้านหลังนี้ทำงานหาเงินส่งค่าเทอมส่งเอมันเรียนไหนจะค่าใช้จ่ายอีกป้าก็ไม่มีเวลาเหลือแล้วยังไงก็ป้าขอฝากไอเอให้หนูลี่อะช่วยดูแลมันด้วยนะจ๊ะ
เออได้จ้ะป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะหนูจะคุมมันจนมันได้เรียนจบแน่นอนค่ะป้า
<laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ
จ้า
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ยจะมาเฮ้ยมาแล้วเออเออแค่
หึเรียกฉันเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ครับ
นี่ยายแคร์นี่แกรู้จักไอ้หมอนี่ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่อ่ะ ฉันไม่เคยรู้จักเลยนะ
เออคือว่าเราชื่อเอนะอยู่อยู่ห้องแปดอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ไอ้พวกห้องแปดนี่เอง พวกเด็กทุนเรียนยากจนนี่นา
เออเออก็
<laughs> นี่ว่าแต่มีอะไรกับเพื่อนของฉันเหรอพวกเด็กทุนเรียนฟรีเพราะยากจน
เออคือคือคือว่าเรามีความในใจบางอย่างอยากจะบอกแคร์เขาอ่ะ
<laughs> ฮะ
อะไรนะ นี่นายจะบอกอะไรฉันอะ
เออแป๊บนะคือฉันแต่งกลอนมาบอกเธออะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แต่งก่อนเนี่ยนะ
เอออืมฉันฉันเริ่มเลยนะ
เออเออ
<coughs> อืมแม้ผู้หญิงสวยมากมายมาให้เห็นแต่เธอเด่นกว่าใครในทุกที่เธอจะเป็นเพียงหนึ่งซึ่งดูดีเพราะฉันมีแต่รักเธอเสมอมาอ่า
เออ
เอออืมเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เป็น เป็นก็ได้
อ่ะเธอหมายความว่าเธอจะยอมเป็น
ไม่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 ใช่นั้น ฉันหมายความว่าแกอะเป็นอะไรของแกฮะ โอ้ยสมัยเนี้ยใครเขาจะบ้าบอแต่งกลอนแบบนี้มาบอกรักสาวอีก แถมอีกอย่างอะจะมารักฉันอะไม่ดูสารรูปตัวเองเลยนะ <laughs> ไปกันเถอะว่ะเสียเวลา
อืมเอออันความรักเหมือนดังการออกรบสงครามจบนักรบย่อมมีแผลใครชนะย่อมดีใจได้รักแท้ส่วนผู้แพ้หลั่งน้ำตาน่าเศร้าใจ
ไอ้หน้าอย่างเรา ใครเขาจะมารักเขียนเอาไว้บนหน้าผากให้เตือนตัวเองเอาไว้
เฮ้ยไอ้น้องผู้หญิงมันก็แบบนี้แหละ เออเออครับครับอะอะไรเหรอครับ ที่บอกว่าผู้หญิงมันก็แบบนี้แหละไอ้น้องเอ้ย
ใช่เลยผู้หญิงอะนะมันแบบนี้กันทุกคนเลยนี่นะวันนั้นนะโอ้ยพี่เลิกแล้วผู้หยงผู้หญิงอะตอนเนี้ยพี่มีกันและกันเท่านั้นก็พอ
เออ เออครับพวกพี่ งงไอ้นี่ทำหน้างงแล้วมันตลกว่ะเพื่อนดูดิ <laughs> นี่งงเหรอ เออครับครับพวกพี่เป็นใครกันเหรอครับ
พวกพี่ก็อยู่ในโรงเรียนนี่แหละเป็นรุ่นพี่แกแต่ไม่ค่อยได้เข้าเรียนหรอกเพราะพวกพี่อะมัวแต่ไปมีกันและกันมีแต่ความสุขไอ้หนู
ใช่มีความสุขตลอดเวลา
เออ
นี่ พวกพี่อะเห็นแกมันทุกข์ก็เลยอยากจะชวนแกไปมีความสุขด้วยกันไปไหมเล่า
เอออะอะไรเหรอครับพวกพี่
กันและกันไง
กันและกันคืออะไรอะครับ
โอ้ยที่มันเพิ่งถูกกฎหมายไปอะ
พี่พี่หมายถึงกัน
เออนั่นแหละหลังโรงเรียนมีเพียบ
เออไม่ไม่ไม่ดีกว่าครับ
ไอ้ไอ้น้องอย่าเพิ่งปฏิเสธพี่ดิครั้งเนี้ยถือว่ากระชับมิตรพี่ให้แกลองฟรีมันไม่เป็นไรหรอกนะไม่ติดหรอกนะลองครั้งเดียวเองไปกันเถอะ
แต่แต่ว่า
เฮ้ยแก ไปใช้มันบ้างเถอะว่ามันเป็นสมุนไพรนะเว้ยมันจะช่วยให้แกมีความสุขลืมเรื่องเครียดๆบางทีมันอาจจะทำให้อะไรอะไรในชีวิตแกดีขึ้นก็ได้นะ
ใช่ เลย
เออ
โดนใจฉันเลย
เออ
เห็น
ก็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 ได้ครับ
จ้า
เออ เออ
โอ้ยอ้วกออกมาให้หมดเลยนะอ้วกออกมาให้หมดจะไปลองทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจเลย
เออ ก็ ชีวิตมันเครียดนี่หว่า ก็เลยอยากจะลองดูบ้างอะ
โอ้ยนี่ชีวิตเครียดก็ไปทำอย่างอื่นไม่เห็นต้องไปลองของอะไรแบบนั้นเลย
เฮ้ยไม่เห็นเป็นไรสักหน่อย มันก็ทำให้ฉันรู้สึกดีจริงๆนะ ล่องลอยแล้วก็ลืมความทุกข์ที่ฉันมีอะ
แล้วยังไงพอตอนสูบก็ลืมแต่พอไม่ได้สูบก็กลับมาจำได้ถ้าเป็นแบบเนี้ยนายก็ต้องสูบตลอดเวลางั้นดิ
เออก็ดีนะ ฉันจะได้ล่องลอย ลอยไปในที่ฉันอยากจะไปอ่ะ
โอ้ยพอแล้วนะเว้ยอย่าไปลองอีกนะ
เฮ้ยเนี่ยไม่เห็นจะเป็นไรเลย ก็มันถูกกฎหมายแล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ถึงมันจะถูกกฎหมายอะนะถ้าคนเขาสูบอะก็ปล่อยเขาไปไงแต่นายไม่เคยสูบนายจะไปลองมันทำไมเล่า
เฮ้ยนี่อย่าทำหน้าเครียดแบบนั้นดิไม่น่ารักเลยนะ
ไม่ต้องมายุ่งเลยไปล้างหน้าล้างตาไป
ไม่เอาอ่ะดูไปดูมา เธอน่ารักมากเลยนะเนี่ย
เออพพูดบ้าอะไรของนายฮะเมาแล้วก็ไปล้างหน้าไป
<laughs> อืมเหมากันช้านะไม่ได้เหมาเราซะหน่อยโอ้ความจริงนะที่บอกว่าเธอน่ารักอะ
เอ้ยหาอะไรร้อนๆกินด้วยนะฉันมีการบ้านที่ต้องไปทำอ่ะกกลับบ้านก่อนนะ
เออ <laughs> เออฝันดีนะ
จะบ้าเหรอยังไม่มืดเลย
ก็แค่บอกไว้ก่อนเพราะตอนมืดฉันน่าจะนอนบอกไม่ได้
โอ้ยบ้าไปซะแล้วเพื่อนกู
<laughs> นี่ฝันดีอะไม่พอ ฝันถึงเราบ้างนะ
เอออะไรของนาย
เกินเกินเอ้ยจะไปแล้ว
ฉันจะไปแล้วนะ อี
บ๊ายบาย
Oh it could be love ที่บอกให้คนอย่างฉันทำตามหัวใจ แต่มันอยากทำให้เธอได้รับรู้ ว่าในวินาทีที่เธอหันมา